ฮัลโหลมาหวัดดีกันนะคะ ลูกค้านะคะ มาวันนี้นิชาจะมาแนะนำบ้านซึ่งจะเป็นฝาสักนะคะ ลูกค้า ฝาจะเป็นสัก เกือบทั้งหลังนะคะ จะมีไม้รวมอยู่หน่อยหนึ่งนะคะ สำหรับฝาหนาอยู่นะคะสำหรับฝาสัก อ่าจะหนาอยู่นะคะ ชุดนี้นะคะ หนาอยู่ประมาณเซนครึ่งนะคะ ลูกค้าอ่าหนานะคะ หน้าหน้าเจ็ดหน้าแปดนะคะสำหรับฝานะคะ สวยๆเลยสำหรับฝาสวยใช้ได้นะคะ แต่ว่าพื้นจะเป็นไม้มะม่วงนะลูกค้านะ พื้นหน้าเจ็ดจะเป็นไม้มะม่วงนะคะ ไม้มะม่วงแล้วก็เสาข้างบนจะเป็นเสาเต็งนะคะ ลูกค้าส่วนเครื่อง เครื่องก็จะมีสักบ้างนะคะ ลูกค้าอ่าอย่างนี้จะเป็นสักนะคะ นะคะ ข้อสองอะไรต่ออะไรนะคะ อ่า ส่วนตัวอื่น ก็จะเป็นไม้รวมนะคะ ลูกค้านะคะ อ่ะประตูจะเป็นสักก็ใช้ได้นะคะ สายฝนนะคะ พื้นจะเป็นมะม่วงนะคะ ลูกค้า นี่นะคะ แต่ว่าฝาสวยนะลูกค้านะ ฝาเขาใช้ได้อยู่นะคะ เดี๋ยวนิชาจะพาไปดูข้างล่างนะคะ หลังนี้เดี๋ยวเรามีทั้งหมดสิบสองต้นนะคะสำหรับเสานะคะ พื้นที่กว้างยาวจะอยู่ที่หกคูณเก้าใช่ไหมหกคูณเก้านะคะ หลังนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดู บันไดเป็นเหล็กด้วยนะ อ่ะ เสาล่างจะเป็นเสากลมนะคะ ลูกค้านะ เสาล่างเป็นเสากลมไม้แดงนะคะ นี่นะคะ เสาล่างจะเป็นเสากลมไม้แดงนะคะ ซึ่งความยาวน่าจะอยู่ประมาณสองเมตร หลังจาก ลงดินนะคะ ขุดขึ้นมาน่าจะอยู่ประมาณสองเมตรนะลูกค้านะสำหรับเสานะคะ ส่วนไม้เครื่องนะคะ ไม้เครื่องก็จะเป็นไม้รวมนะคะ ลูกค้านะส่วนมากตรงนี้จะเป็นไม้รวมนะคะ ข้างบนก็จะมีสักบ้างนะคะ ฝาฝาใช้ได้จริงๆฝาสวยนะคะ ฝาสักสวยหลังนี้นะคะ หนาด้วยนะคะ ใช้ได้เลยนะคะ หนาสวย นะคะ เสาอันนี้นะคะจะเป็นเสาแดงนะคะ ลูกค้า ส่วนด้านนี้ก็ก็ใช้ได้นะคะ ฝานะคะ จะเป็นฝาสักหมดนะคะสาฝาสักแล้วก็ หน้าต่างสักนะคะ ลูกค้าหลังนี้นะคะ หลังนี้เสาทั้งหมดก็จะมีอยู่สิบสองต้นเลยนะคะ เสาล่างเสาบนรวมเป็นยี่สิบสี่ต้นนะลูกค้านะคะ ทั้งหมดรวมเป็นยี่สิบสี่ต้นนะคะ อ่าพื้นก็จะมีผุบ้างนะคะ ลูกค้าเพราะมันเป็นไม้มะม่วง จะมีผุบ้าง แต่เราประเด็นคือเอาเสาแล้วก็ เสากับฝานะลูกค้านะนี่นะคะ ฝาสวย ค่ะ ฝาสักรอบบ้านนะคะ มีไม้รวมอยู่หน่อยนึงนะคะ หลังนี้เราเอากันถูกๆเลยนะคะ ลูกค้ามา นิชาเอาแค่เท่าไหร่ นี่นะคะ เสาสวยๆเลยนะคะ ลูกค้านะ ราคาเรามา เอาแบบ ไปง่ายๆไวๆเลยนะคะ ลูกค้า แปดหมื่นนะคะ ลูกค้าแปดหมื่นรวม รื้อฟรีนะคะ ลูกค้า รื้อฟรี ไม่รวมส่งนะลูกค้านะคะ ราคานี้นะคะแปดหมื่นนะคะ ลูกค้า จัดได้จัดเลยนะคะ หลังนี้นะคะ ลูกค้า